ไม่มีคำอธิบาย เบื้องหลังความจริงสุดสยองนี้ มีวิศวกรคนหนึ่งที่เกี่ยวข้องจริงหรือ เรื่องราวนี้จะเปลี่ยนความเชื่อของคุณไปตลอดกาล หมู่บ้านหนองพึ่งตั้งอยู่ท่ามกลางป่าเขียวขจี เงียบสงบเหมือนหลุดออกมาจากโลกภายนอก แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในเดือนที่ห้าได้เปลี่ยนบรรยากาศให้กลายเป็นลางร้าย หญิงสาวเกือบทุกคนในหมู่บ้าน เริ่มตั้งครรภ์ในเวลาไล่เลี่ยกัน ไม่มีใครมีสามีไม่มีใครรู้ว่าเกิดขึ้นได้อย่างไร ข่าวลือแพร่กระจายเร็วกว่าไฟป่าในฤดูแล้ง บางคนโทษดินบางคนโทษน้ำ แต่สายตาของหลายคน เริ่มจับจ้องไปที่ชายแปลกหน้าเพียงคนเดียวในหมู่บ้าน เขาชื่อกรวิทย์ เป็นวิศวกรจากกรุงเทพ เขามาเพื่อพัฒนาโครงการไฟฟ้าพลังน้ำ และพักอยู่ที่บ้านไม้เก่าหลังหนึ่ง กรวิทย์เป็นคนเงียบขรึม ไม่สุงสิงกับใครนัก แต่ชาวบ้านบางคน เคยเห็นเขาออกมาในยามค่ำคืน พร้อมกระเป๋าอุปกรณ์บางอย่างที่ไม่มีใครรู้จัก ในคืนหนึ่งฟ้าร้องครืนครืน ลมพัดใบไม้ปลิวว่อนทั่วลานวัด เดือนเต็มทะแสงลงมาที่บ่อน้ำกลางหมู่บ้าน พื้นน้ำสะท้อนเป็นสีเงิน เสียงฝีเท้าดังขึ้น ใกล้เข้ามา เป็นกรวิทย์ เขาเดินเข้ามาอย่างช้าๆ สายตาแข็งกร้าวเหมือนไม่ใช่คนเดิม ในมือเขามีกล่องโลหะสีดำ มีสายไฟพันรอบ อากาศเย็นวูบลงราวกับเวลาได้หยุดนิ่ง กลิ่นบางอย่างลอยมาในอากาศ กลิ่นมันแหลมคม เหมือนเหล็กไม่ผสมกลิ่นน้ำหวานเน่าๆ หญิงชราคนหนึ่งที่แอบดูอยู่หลังต้นไม้ ยกมือปิดปากตัวเองไม่ให้ร้องออกมา เธอเห็นเขากดปุ่มบนกล่องนั้น และบางอย่างใต้บ่อน้ำ เริ่มเปล่งแสงสีฟ้า น้ำกระเพื่อม ฟองอากาศลอยขึ้นอย่างบ้าคลั่ง จากนั้นเสียงแหลมเหมือนคลื่นวิทยุ แทรกผ่านหูจนหญิงชราต้องทรุดตัวลงกับพื้น เธอมองผ่านหยดน้ำตา เห็นเงาบางอย่างลอยขึ้นจากบ่อ รูปร่างไม่แน่ชัด แต่เคลื่อนไหวเหมือนสิ่งมีชีวิต กรวิทย์เงยหน้ามองมัน เหมือนเขากำลังสื่อสารกับสิ่งนั้น แสงสว่างวาบขึ้นมาจากกล่อง แล้วเงานั้นก็หายไปในอากาศ ทิ้งเพียงความเงียบ และรอยยิ้มที่มุมปากของกรวิทย์ เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นในกระเป๋าเขา เขากดรับสาย ทุกอย่างเรียบร้อย เขาพูดเสียงเรียบ การทดลองสำเร็จ หญิงชรากำมือแน่น เสียงในหัวเธอสั่นระรัว นี่ไม่ใช่ของมนุษย์ เสียงทารกหัวเราะเบาๆ ดังขึ้นมาจากบ้านหลังถัดไป แม้จะเป็นเวลากลางดึก เสียงนั้นไม่ควรจะมีอยู่ที่นั่น ดวงจันทร์เริ่มลับขอบฟ้า แสงแรกของวันใหม่ยังไม่ทันมา แต่ความจริง เพิ่งเริ่มปรากฏให้เห็นชัดเจนขึ้นทุกขณะ หญิงชรากัดริมฝีปากแน่น หัวใจเธอเต้นแรงจนได้ยินชัดในหูตัวเอง เธอค่อยๆถอยหลัง แผ่นไม้ใต้เท้าเอียดอาร์ตเบาๆ กรวิทย์หันขวับ ดวงตาเขาส่องประกายสีเทาเรืองแสง ไม่เหมือนคนทั่วไป ไม่เหมือนดวงตาของมนุษย์ หญิงชราก้าวพลาด ล้มลงกระแทกกับพื้นดิน เสียงกระทบแผ่วเบา แต่พอให้กรวิทย์เดินตรงมา ช้าช้า มั่นคง แต่ละก้าวของเขา เหมือนลากน้ำหนักของความลับทั้งโลกตามมา ไม่ต้องกลัวหรอกครับ เขาพูดด้วยน้ำเสียงเรียบเย็น ไม่มีใครเจ็บตัว แค่จะมีชีวิตใหม่เกิดขึ้น หญิงชราส่ายหน้า น้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว เจ้าสิ่งนั้นมันคืออะไร กรวิทย์ยิ้ม ไม่ตอบในทันที เขาหยุดตรงหน้าหญิงชรา แล้วก้มลงกระซิบ บางสิ่งที่โลกนี้ลืมไปแล้วว่ามีอยู่ บางสิ่งที่เคยปกครองดินแดนนี้ก่อนมนุษย์จะมีเงาเดินบนพื้น ลมเย็นวูบหนึ่งพัดผ่าน ต้นไม้ไหวสถานทั้งป่า เสียงกระซิบแว่วลอยมาจากบ่อน้ำอีกครั้ง เป็นเสียงของผู้หญิงหลายคน พูดพร้อมกัน เบาและซ้อนทับกัน เหมือนเสียงจากในฝัน หรือจากที่ที่ห่างไกลเกินจะจินตนาการ หญิงชราหันไปมองบ่อน้ำ ภายในนั้นไม่สะท้อนท้องฟ้าอีกต่อไป แต่เป็นภาพเหมือนมองลงไปในโลกอีกใบ โลกที่เต็มไปด้วยเงา และดวงตานับไม่ถ้วนที่จ้องกลับขึ้นมา ราวกับพวกมันรอคอยบางสิ่ง ราวกับการตั้งครรภ์เหล่านั้น คือจุดเริ่มต้นของบางอย่าง ที่ไม่มีวันหยุดยั้งได้อีกต่อไป หญิงชราพยายามลุกขึ้น ขาเธอสั่น แต่แรงบางอย่างที่มองไม่เห็น เหมือนดึงเธอให้ยืนขึ้นช้าๆ กรวิทย์ยังคงยืนอยู่ข้างๆ มือหนึ่งถือกล่องโลหะ อีกมือหนึ่งแตะบ่าของเธอเบาๆ สัมผัสนั้นเย็นจัด เหมือนน้ำแข็งฝังอยู่ใต้ผิวหนัง พวกเขาเลือกแล้ว เสียงเขานุ่มนวลแต่แฝงบางอย่างที่บีบหัวใจ เลือกผู้หญิงในหมู่บ้านนี้ให้เป็นผู้ให้กำเนิด หญิงชราหายใจติดขัด มือเธอกำสร้อยพระแน่น แต่กลับรู้สึกได้ว่ามันร้อนขึ้นเรื่อยๆ เหมือนถูกปฏิเสธ เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในนั้นหวาดกลัว เสียงเด็กทารกดังขึ้นอีก คราวนี้หลายเสียง มาจากบ้านแต่ละหลัง เสียงหัวเราะปะปนกับเสียงกรีดร้องของแม่เด็ก บางคนกำลังคลอด บางคนยังไม่ทันรู้ตัวว่าท้อง ทั่วหมู่บ้านสั่นสะเทือนเบาๆ พื้นดินสั่นไหวเหมือนหายใจ กรวิทย์ยิ้มอีกครั้ง สายตาเขาไม่ได้มองหญิงชราอีกแล้ว แต่จ้องไปที่ฟ้าเหนือยอดไม้ พวกเขากำลังมา เขาพูดอย่างเงียบงัน ทันใดนั้นเสาไฟทั้งหมู่บ้านดับลงพรึบเดียว ทุกอย่างมืดสนิท แต่ในความมืด ดวงตาหลายคู่เริ่มลืมขึ้น ลอยอยู่ในอากาศ เคลื่อนไหวช้าๆเหมือนฝูงแมลงกลางคืน หญิงชราร้องออกมา แต่เสียงของเธอจมหายไปกับลมแรงที่พัดโหม กลิ่นเลือดเจือจางเริ่มโชยมาในอากาศ ผสมกลิ่นดินเปียกและเนื้อดิบ สิ่งที่กรวิทย์ปลุกขึ้นมา ไม่ใช่เทคโนโลยี ไม่ใช่ศาสตร์แห่งอนาคต แต่มันเก่าแก่กว่านั้น เก่าแก่กว่าศาสนาใดๆ และหิวโหยมากกว่าเทพเจ้าทั้งปวงที่เคยรู้จัก หญิงชราพยายามลุกขึ้น ขาเธอสั่น แต่แรงบางอย่างที่มองไม่เห็น เหมือนดึงเธอให้ยืนขึ้นช้าๆ กรวิทย์ยังคงยืนอยู่ข้างๆ มือหนึ่งถือกล่องโลหะ อีกมือหนึ่งแตะบ่าของเธอเบาๆ สัมผัสนั้นเย็นจัด เหมือนน้ำแข็งฝังอยู่ใต้ผิวหนัง พวกเขาเลือกแล้ว เสียงเขานุ่มนวลแต่แฝงบางอย่างที่บีบหัวใจ เลือกผู้หญิงในหมู่บ้านนี้ให้เป็นผู้ให้กำเนิด หญิงชราหายใจติดขัด มือเธอกำสร้อยพระแน่น แต่กลับรู้สึกได้ว่ามันร้อนขึ้นเรื่อยๆ เหมือนถูกปฏิเสธ เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในนั้นหวาดกลัว เสียงเด็กทารกดังขึ้นอีก คราวนี้หลายเสียง มาจากบ้านแต่ละหลัง เสียงหัวเราะปะปนกับเสียงกรีดร้องของแม่เด็ก บางคนกำลังคลอด บางคนยังไม่ทันรู้ตัวว่าท้อง ทั่วหมู่บ้านสั่นสะเทือนเบาๆ พื้นดินสั่นไหวเหมือนหายใจ กรวิทย์ยิ้มอีกครั้ง สายตาเขาไม่ได้มองหญิงชราอีกแล้ว แต่จ้องไปที่ฟ้าเหนือยอดไม้ พวกเขากำลังมา เขาพูดอย่างเงียบงัน ทันใดนั้นเสาไฟทั้งหมู่บ้านดับลงพรึบเดียว ทุกอย่างมืดสนิท แต่ในความมืด ดวงตาหลายคู่เริ่มลืมขึ้น ลอยอยู่ในอากาศ เคลื่อนไหวช้าๆเหมือนฝูงแมลงกลางคืน หญิงชราร้องออกมา แต่เสียงของเธอจมหายไปกับลมแรงที่พัดโหม กลิ่นเลือดเจือจางเริ่มโชยมาในอากาศ ผสมกลิ่นดินเปียกและเนื้อดิบ สิ่งที่กรวิทย์ปลุกขึ้นมา ไม่ใช่เทคโนโลยี ไม่ใช่ศาสตร์แห่งอนาคต แต่มันเก่าแก่กว่านั้น เก่าแก่กว่าศาสนาใดๆ และหิวโหยมากกว่าเทพเจ้าทั้งปวงที่เคยรู้จัก พื้นดินใต้หมู่บ้านสั่นสะเทือนแรงขึ้น เสียงกระจกแตกดังมาจากหลายบ้าน เสียงประตูเปิดออกพร้อมกัน โดยไม่มีใครแตะต้องมันเลย เด็กทารกทั้งหมู่บ้าน ค่อยๆลุกขึ้นยืน แม้จะยังอยู่ในวัยที่เดินไม่ได้ แต่พวกเขายืนขึ้นได้ อย่างมั่นคง ราวกับบางสิ่งภายในกำลังควบคุมพวกเขาอยู่ ตาของเด็กทุกคน เปล่งแสงสีขาวนวล เหมือนไม่ใช่แสงจากดวงอาทิตย์ แต่เป็นแสงจากที่ที่ลึกกว่าไกลกว่า หญิงชราตะโกนลั่น หยุดมัน อย่าให้มันออกมา แต่ไม่มีใครขยับ แม้แต่ลมก็หยุดพัด กรวิทย์ไม่หันกลับมา เขายังคงจ้องบ่อน้ำ เหมือนรอใครบางคนหรือบางสิ่ง จู่ๆผิวน้ำแตกกระจาย ของเหลวสีดำข้น พุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าเป็นเส้นสูง ตามมาด้วยเสียงคำราม เสียงนั้นแทรกเข้าไปในทุกโสตประสาท เหมือนมันดังก้องอยู่ในกระดูก หญิงชราร้องออกมาสุดเสียง ปิดหูแน่น แต่เสียงนั้นไม่ได้เข้าทางหู มันดังมาจากภายใน กรวิทย์เอ่ยเสียงเบา ชัดเจนแม้ท่ามกลางความโกลาหล พวกเขามาแล้ว ขาของหญิงชราอ่อนแรง เธอล้มลงอีกครั้ง สายตาสุดท้ายก่อนจะหมดสติ เธอเห็นเงาสูงใหญ่ ผิวหนังเป็นเกล็ดสีเทาอมเขียว มีดวงตาหลายดวงบนใบหน้าเดียว มันกำลังยืนอยู่ในบ่อ และค่อยๆก้าวขึ้นมาบนพื้นดินของมนุษย์ เสียงของเด็กทารกดังขึ้นพร้อมกัน แต่ไม่ใช่เสียงของเด็กอีกต่อไป มันคือเสียงต้อนรับ เสียงของสิ่งมีชีวิตเก่าแก่ ที่โลกนี้หลงลืมไปนานแสนนาน ฝุ่นจากพื้นดินลอยคลุ้งในอากาศ กลิ่นกำมะถันคละคลุ้ง ปนกับกลิ่นน้ำนมบูดและดินเปียก เสียงฝีเท้าของมัน หนักแน่นและช้า ทุกย่างก้าวทำให้พื้นดินยุบตัว มันสูงเกินกว่าบ้านไม้สองชั้น แขนยาวลากไปตามพื้น นิ้วมือเหมือนกิ่งไม้แห้ง แต่ขยับได้เหมือนมีชีวิต กรวิทย์ก้าวถอยหลัง เขาหายใจช้า เหมือนรอการตอบรับจากสิ่งที่เขาเรียกมา เงาสูงใหญ่มองลงมา หัวของมันเอียงเล็กน้อย เหมือนสำรวจของเล่นชิ้นใหม่ ข้าทำสำเร็จแล้ว กรวิทย์เอ่ยช้าๆดวงตาเปล่งแสง พวกเจ้าจะได้สิ่งที่ต้องการ เด็กทารกทั้งหมู่บ้าน ตอนนี้ยืนล้อมบ่อน้ำ ใบหน้าไร้อารมณ์ แต่ในตาเต็มไปด้วยแสงประหลาด พวกเขาเริ่มพูด พร้อมกัน ภาษาเดียวกับที่กรวิทย์ใช้ก่อนหน้านี้ คำพูดที่ไม่มีใครเคยได้ยิน แต่ฟังแล้วรู้สึกหนาวสั่นถึงไขสันหลัง หญิงชราลืมตาขึ้นช้าๆ เธอพยายามลุกอีกครั้ง มือสั่นแต่ใจยังไม่ยอมแพ้ เธอควักกระดาษเก่าๆแผ่นหนึ่งจากเสื้อ เป็นยันโบราณ ที่พระอาจารย์คนสุดท้ายของวัดเคยมอบไว้ ถ้ามันตื่นขึ้นมาใช้สิ่งนี้ เขาเคยพูดไว้ด้วยเสียงเคร่งขรึม หญิงชราถือยันแน่น เดินโซเซเข้าหาบ่อน้ำ กรวิทย์หันขวับ สีหน้าเปลี่ยนไปทันที อย่าทำแบบนั้น แต่สายไปแล้ว หญิงชราปาแผ่นยันลงกลางบ่อ แสงสีทองระเบิดออก กระแทกคลื่นน้ำกระจาย เสียงคำรามของสิ่งมีชีวิตนั้น เปลี่ยนเป็นเสียงแหลมเจ็บปวด มันทรุดตัว ดวงตาหลายดวงปิดลงพร้อมกัน เด็กทานกล้องให้ลั่น บางคนล้มลงกับพื้น กรวิทย์ยกมือขึ้นบังหน้า แสงนั้นแผดเผาผิวหนังเขา เป็นควันบางๆลอยขึ้นจากร่างกาย เจ้าไม่เข้าใจว่าเราทำอะไรลงไป เขาพูดเสียงแผ่ว ก่อนจะล้มลง ทั้งร่างแน่นิ่งอยู่ตรงขอบบ่อ หญิงชราหอบหายใจ สายตามองสิ่งมีชีวิตนั้น ซึ่งตอนนี้กำลังจมกลับลงไปในบ่อน้ำช้าๆ พร้อมกับเสียงสุดท้ายที่แว่วมา ไม่ใช่เสียงของปีศาจ แต่เป็นเสียงของเด็กทารก ที่พูดคำเดียวกัน เบาและสะเตือนใจ แม่ หญิงชรานิ่งงัน หัวใจเต้นช้าลง มือที่กำยันแน่นสั่นระริก เสียงนั้น เสียงคำว่า แม่ ยังดังก้องอยู่ในหัว ไม่ใช่เสียงธรรมดา แต่มันเต็มไปด้วยความโหยหา เหมือนบางสิ่งที่ไม่เคยได้รับความรัก เรียกร้องแสนนุ่มนวลและเศร้าสร้อย บ่อน้ำเงียบลง เหลือเพียงฟองอากาศผุดขึ้นเบาๆ และแสงสีฟ้าจางๆใต้ผิวน้ำ ค่อยๆหายไป เด็กทารกบางคน ค่อยๆล้มลงนอน ดวงตาหรี่ลง กลับคืนสู่ความสงบ แต่บางคน ยังคงลืมตา นั่งมองบ่อน้ำไม่กระพริบตา หญิงชราเดินเข้าไปหาเด็กคนหนึ่ง เธอเอื้อมมือไปแตะแขน สัมผัสนั้นอุ่นเหมือนเด็กทั่วไป แต่ในแววตา มีบางอย่างซ่อนอยู่ ลึก และไม่ใช่มนุษย์ เธอชะงัก รู้สึกเหมือนมีใครกำลังจ้องมาจากข้างใน เด็กคนนั้น ยิ้มเบาๆมันยังไม่จบหรอกยาย เสียงเขาชัดเจนเกินกว่าจะเป็นทารก หญิงชราหายใจไม่ออกชั่วขณะ มือเธอปล่อยจากแขนเด็ก ขาสั่นเหมือนจะทรุดลง ดวงตาทั้งหมู่บ้านเริ่มหันมามองเธอ ทารกหลายคน กำลังยิ้มพร้อมกัน กรวิทย์นอนนิ่งอยู่ตรงขอบบ่อ แต่ร่างเขายังอุ่น และริมฝีปาก กระตุกเบาๆ เหมือนกำลังฝันบางอย่าง หรือบางทีเขาอาจยังตื่นอยู่ เธอหันกลับไปมองบ่อน้ำอีกครั้ง แสงสีทองจากยันเริ่มจางลง และที่กลางผิวน้ำ มีดวงตาหนึ่ง ค่อยๆเปิดขึ้นอีกครั้ง หญิงชราถอยหลังทันที หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอก ดวงตานั้น ไม่ใช่ของมนุษย์ ม่านตาเป็นเส้นซ้อนกัน หมุนวนช้าๆเหมือนหลุมแรงโน้มถ่วง เธอพยายามกลั้นหายใจ มือเอื้อมไปในเสื้อหวังหายันอีกแผ่น แต่ไม่มีอะไรอยู่ที่นั่นแล้ว เสียงจากเด็กทารกเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง ทำนองโบราณที่ไม่มีใครเคยได้ยิน ลึกช้านุ่มนวล แต่กดดันหัวใจเหมือนมือมองไม่เห็นที่บีบแน่น เงารอบหมู่บ้านเริ่มเคลื่อนไหว ต้นไม้ไหวทั้งที่ไม่มีลม แม้แต่เงาของหญิงชราเอง ก็เริ่มบิดเบี้ยวผิดรูป กรวิทย์ลืมตาช้าๆ เลือดซึมจากขอบตา เขาฝืนยิ้ม พูดเบาๆเหมือนรู้ทุกอย่างแล้ว เจ้ายันนั่นมันแค่ปิดไว้ได้ชั่วคราว เจ้าตื่นพวกนั้นไปหมดแล้ว หญิงชราไม่ตอบ แต่ยืนตัวแข็ง จ้องดวงตาใต้บ่อน้ำนั้นที่ยังไม่กระพริบ ภาพสะท้อนในผิวน้ำไม่ใช่ใบหน้าของเธอ แต่เป็นภาพของหญิงสาวคนหนึ่ง หน้าท้องบวมเหมือนตั้งครรภ์ ยืนอยู่ในป่ามือลูบท้องเบาๆ เสียงหัวเราะเบาๆดังมาจากน้ำ หัวเราะแบบเด็กทารก แทรกด้วยเสียงบางอย่างที่เหมือนเสียงผู้ใหญ่กระซิบอยู่ในเงามืด แม่ทุกคนจะให้กำเนิดใหม่ เสียงนั้นพูดผ่านผิวน้ำ ครั้งนี้จะไม่มีใครหยุดได้อีกแล้ว หญิงชราสะดุ้ง เพราะตอนนี้ภาพในบ่อเปลี่ยนไป ไม่ใช่แค่หญิงสาวคนเดียว แต่เป็นผู้หญิงทั้งหมู่บ้าน ทุกคนยืนอยู่ในป่า ท้องของพวกเธอโตขึ้นช้าๆ เหมือนกำลังเติบโตจากข้างใน แต่ไม่ใช่ชีวิตมนุษย์ไม่ใช่เลย เสียงหัวเราะในบ่อน้ำค่อยๆเปลี่ยนไป กลายเป็นเสียงสะอื้นเบาๆสั่นเครือราวกับเด็กน้อยหลายคนกำลังร้องไห้พร้อมกัน หญิงชราหลับตาแน่น น้ำตาไหลเงียบๆเธอรู้ สิ่งที่ออกมาครั้งนี้ มันฝังรากลึกเกินกว่าจะถอนกลับ ต้นไม้รอบหมู่บ้านเริ่มเปลี่ยนสี ใบไม้กลายเป็นสีเทาหม่น กิ่งก้านยืดยาวเหมือนสิ่งมีชีวิต เสียงกระซิบยังดังอยู่ไม่หยุด ราวกับสายลมกำลังบอกเล่าเรื่องราว เรื่องราวของบางสิ่งที่เคยถูกฝังไว้ กรวิทย์พยายามยันตัวลุก แม้ร่างจะอ่อนแรง เขามองหญิงชรา เสียงแตกพร่าเอ่ยประโยคสุดท้ายด้วยแรงทั้งหมดที่เหลือ พวกมันไม่ได้มาเพื่อทำลาย แต่มาเพื่อสืบทอด หญิงชราตกใจ หันกลับไปมองเด็กๆอีกครั้ง ทุกคนยืนมองเธอ แววตานิ่ง แต่ลึกลงไปข้างใน เต็มไปด้วยความรู้สึกที่มนุษย์ไม่สามารถเข้าใจได้ เสียงฝีเท้าเริ่มดังขึ้นจากป่าลึก ก้าวย่างช้าๆ แต่มั่นคง เหมือนจังหวะหัวใจของสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ ผิวน้ำกลางบ่อเริ่มกระเพื่อมแรงอีกครั้ง แสงสีทองที่เหลืออยู่ มอดดับลงในพริบตา และจากความเงียบ เสียงแรกที่ได้ยิน ไม่ใช่เสียงปีศาจ ไม่ใช่เสียงลม แต่เป็นเสียงของหญิงสาวคนหนึ่ง ที่กำลังร้องเพลงกล่อมเด็ก เสียงนั้นแผ่วเบา หวานหู แต่มันทำให้เลือดในกายหญิงชราเย็นเฉียบทันที เพราะเธอจำได้ดี เสียงนั้นคือเสียงของลูกสาวเธอเอง ลูกสาวที่หายไปในคืนพายุเมื่อสิบเจ็ดปีก่อน และไม่เคยกลับมาอีกเลย หญิงชราทรุดลงกับพื้น หัวใจเต้นช้า ขณะที่เสียงเพลงกล่อมเด็กจากบ่อน้ำยังคงแว่วดัง เธอมองไปยังผืนน้ำที่ตอนนี้ใสจนเห็นก้นบ่อ และที่นั่น คือเงาร่างของลูกสาวเธอ ยืนอยู่ในชุดเดิมที่ใส่ในคืนหายตัว เธอยิ้มให้อย่างอ่อนโยน มือข้างหนึ่งลูบท้องตัวเองเบาๆ ก่อนจะเงยหน้าขึ้นมองแม่ ดวงตาเต็มไปด้วยความรักและบางอย่างที่ไม่ใช่มนุษย์ แม่อย่ากลัว เสียงนั้นกระซิบผ่านสายลม หญิงชราน้ำตาไหล เธออยากจะร้องอยากจะกรีดเสียงออกมา แต่กลับสงบลงอย่างประหลาด เพราะสิ่งที่อยู่ตรงหน้า แม้จะเกินคำอธิบาย แต่มันคือเลือดเนื้อ คือลูกที่เธอรักที่สุด เด็กทานกรอบหมู่บ้าน ค่อยๆหลับตาลง พร้อมกัน ราวกับเข้าสู่การหลับไหล ผิวน้ำในบ่อสงบนิ่งอีกครั้ง ไม่มีดวงตา ไม่มีแสง ไม่มีเงาใดๆ เหลือเพียงเสียงลม และกลิ่นหอมจางๆเหมือนดอกไม้กลางคืน กรวิทย์นอนนิ่งอยู่ตรงขอบบ่อ ลมหายใจเบาและช้า หญิงชราก้าวเข้าไปใกล้ มองหน้าชายผู้นำหายนะมาสู่หมู่บ้าน แต่ก็เห็นความเสียใจแฝงอยู่ในสายตาเขา แม้เพียงเล็กน้อย สิ่งที่เจ้าปลุกขึ้นมา มันอาจไม่ใช่ความตาย เธอพูดแผ่วเบา แต่อาจเป็นบทเริ่มต้นของสิ่งใหม่ ท้องฟ้าเริ่มเปิด แสงแดดยามเช้าส่องลอดเมฆลงมา แต่ผิวดินอุ่นเบาๆ หมู่บ้านที่เคยเงียบเหงา ตอนนี้เต็มไปด้วยความสงบ แม้จะไม่ใช่ความสงบแบบเดิมอีกต่อไป เพราะใต้ผืนดินนั้น บางสิ่งยังคงเติบโต รอวันกลับมาอีกครั้ง และในวันนั้น พวกเขาทั้งหมด จะตื่นขึ้นพร้อมกันอีกครั้ง ไม่ใช่เพื่อทำลาย แต่เพื่อทวงคืนโลกที่เคยเป็นของพวกเขา จบบริบูรณ์